สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม อีกไม่กี่วันไม่กี่อึดใจแล้ว สนามที่สอง VNL สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศบราซิลนะครับ จะเริ่มแข่งขันวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เวลา สามนาฬิกา ไทยพบกับเยอรมนี เป็นอีกคู่ที่น่ารับชมเป็นอย่างมากนะครับ ต้องบอกว่าสนามที่สอง ไทยมีโอกาสลุ้นเป็นอย่างมาก มีโอกาสชนะ สอง แมตช์ สาม แมตช์ สี่ แมตช์ เลยก็ว่าได้ ต้องรอติดตามนะครับ ช่วงนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ทำการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงทุกวัน ก็จะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวบราซิลนะครับ มานั่งดูการรับชม มาขอลายเซ็น มาขอสัมภาษณ์ต่างๆ blah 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 เยอะจริงๆนะครับ อีกทั้งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลก็ได้บอกว่าไทยนั้นมีรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไป อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก แต่เปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างแน่นอนครับ ส่งผลให้เหล่าบรรดาแฟนคลับอยากรู้อยากเห็นอยากรับชมแล้ว ว่ารูปแบบใหม่ที่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงแอดมินด้วย คลิปนี้ก็เมาท์มอยกันไปเรื่อยๆนะครับ สนามที่สองที่ประเทศบราซิลก็จะมีนักกีฬาหลายๆชาติมารวมกัน หนึ่งในนั้นก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาที่ไทยเราจะต้องเจอด้วย เดเนียล คัตชิโน นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงลีกญี่ปุ่น สโมสรโตโยต้าออโตบอดี้ควินซี่ สโมสรเดียวกันกับเตยหัตถยานะครับ เจอกันก็ say hi ซะหน่อย เล็กๆน้อยๆนะครับ พอได้หายคิดถึง ในขณะที่เพียวอัจฉราพรคงยศก็มีแฟนคลับชาวบราซิลมาขอถ่ายรูปด้วยเป็นหนูน้อยน่ารักน่ารัก พอได้ถ่ายรูปปั๊บก็กระโดดโลดเต้นดีใจกันยกใหญ่เลย เฮ้ย หนูได้ถ่ายรูปกับพี่เขาแล้ว น่ารักจริงๆครับ โอเคนะทุกคนรอติดตาม VNL สองพันยี่สิบสาม สนามที่สองที่ประเทศบราซิล เป็นสนามที่น่ารับชมเป็นอย่างมาก คิดว่าชาวบราซิลเนี่ยเขาเชียร์ไทยเยอะมาก บราซิลเขารักฉัน คอยดูสิ รอติดตามกันครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนำมาเล่านำมาฝากนำมาแชร์กัน มีอีกเล่าอีกไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ